มาทุกคน ก่อนสาจะไปเฮ็ดงานนะทุกคน สาจะมาบำรุงผิวด้วยครีมส้มหรือว่าครีมของพี่วันไซเด้อทุกคน อันนี้เป็นครีมปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสเด้อทุกคน ผู้ใดที่ดำแดด ดำด้าน ดำกรรมพันธุ์ ดำแบบบ่ขาวใส ใช้ครีมตัวใดมาบ่ตอบโจทย์เด้อทุกคน สาจะแนะนำครีมตัวนี้เด้อทุกคน เป็นครีมบำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใสขึ้นนะทุกคน ผู้ใดที่ตามหาครีมที่แบบใช้ครีมตัวใดมาบ่ตอบโจทย์เด้อทุกคน สาจะแนะนำครีมตัวนี้เด้อทุกคน เป็นครีมที่ดีมากๆ แล้วก็ใช้แล้วก็ตอบโจทย์ แล้วก็เห็นผลเด้อทุกคน อันนี้ก็สาเป็นคนที่ใช้อยู่เด้อทุกคน แบบรู้สึกว่าผิวขาวกระจ่างใสจากที่สาบ่เคยขาวเด้อทุกคน ลองมาใช้ตัวนี้ก็รู้สึกว่ามันดีเลิศประเสริฐศรีเด้อทุกคนเด้อ ผู้ใดที่อยากขาวก็ลองเปิดใจเอาไปใช้เบิ่งเด้อทุกคน สาจะมาทาก่อนจะไปเฮ็ดงานเด้อทุกคน มาทากันเลย เนื้อครีมเขาจะเป็นจั่งซี้เด้อทุกคน เนื้อครีมเขาจะเป็นสีส้มนะทุกคน บ่ต้องตกใจเด้อทุกคน เป็นครีมวิตามินซีล้วนๆ นะทุกคน กระปุกหนึ่งจะมี 200 กรัมนะทุกคน จุกๆ แน่นๆ ทาได้ 1 เดือนนะทุกคน อันนี้ก็ครีมน้องเพิ่นจะมีกลิ่นหอมเหมือนน้ำหอมนะทุกคน แบบชอบมากแล้วก็เลิศ เพราะว่าทาได้ตอบโจทย์แล้วก็เห็นผลนะทุกคน เป็นครีมที่สาบ่เคยใช้จักเทื่อเด้อทุกคน เพราะว่าเคยใช้หลายตัวมาแล้วกะบ่ท่อตัวนี้เด้อทุกคน รู้สึกว่าลองเปิดใจใช้ครีมตัวนี้ รู้สึกว่าผิวของเฮาขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็มีออร่าขึ้นนะทุกคน มา เฮามาทากันไปเลย เนื้อครีมก็จะเป็นจั่งซี้เด้อทุกคน เวลาเฮาทา เนื้อครีมเขาจะเป็นสีส้ม แล้วก็เกลี่ยง่ายเด้อทุกคน ซึมไวเด้อทุกคน มีออร่าทันทีเด้อทุกคน เวลาเฮาทาเข้าไป มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เด้อทุกคน เป็นลักษณะแบบผิวมีออร่า แล้วก็ปรับผิวของเฮาให้ขาวกระจ่างใส อันนี้สาเป็นคนที่ใช้อยู่ปัจจุบันเด้อทุกคนเด้อ เฮาจะมาทากันเลย ก่อนเฮาจะไปเฮ็ดงานเด้อทุกคน เฮาจะต้องมาบำรุงทุกๆ มื้อเด้อทุกคน มาบำรุงกันเลย ก็จะทาไปจั่งซี้เด้อทุกคน เนื้อครีมเขาจะเป็นมีกลิ่นหอมเด้อทุกคนเด้อ มีกลิ่นหอม หอมแบบ หอมเหมือนน้ำหอมเด้อทุกคนเด้อ ก่อนเฮาจะไปเฮ็ดงาน เฮาจะมาทา เนื้อครีมเขาจะเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมไว แถมยังปรับสภาพผิวของเฮาให้ขาวกระจ่างใสเด้อทุกคนเด้อ ผู้ใดที่ตามหาครีมที่แบบหาครีมตัวใดบ่พ้อ หรือว่าหาครีมตัวใดมาก็บ่ตอบโจทย์เด้อทุกคน สาแนะนำตัวนี้เลย ตอบโจทย์แน่นอน รับรองว่าบ่ผิดหวังเด้อทุกคนเด้อ ผู้ใดที่อยากสั่งครีมตัวนี้ทุกคน สาจะบอกว่าใต้คอมเมนต์เด้อทุกคนเด้อ ใต้คอมเมนต์เด้อทุกคน ย้ำๆ เด้อทุกคน ใต้คอมเมนต์ แล้วก็เข้าไปรูปโปรไฟล์ของสา แล้วก็จะมีเบอร์โทรเด้อทุกคน ผู้ใดที่อยากขาว